สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม จำได้บ่ครับที่บ่าวหน่องว่าจะมาเว้าความฝันสู่ฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแต่ว่า ความฝันของบ่าวหน่อง ที่จะเว้านี่เป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่บ่าวหน่องประสบมาครับ บ่าวหน่อง มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะครับเนาะบ่าวหน่องฝันมาได้สองคืนแล้วล่ะ คืนแรกฝันได้ ห่างกันประมาณ ประมาณ สามสี่ มื้อโอ้บ่แม่นประมาณห้ามื้อ ฝันแรกประมาณห้ามื้อ บัดนี้บ่าวหน่องมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เพิ่นบ่สบายครับเพิ่นบ่สบาย แล้วก็ นอนอยู่โรงพยาบาล อันนี้เว้าคืนแรกก่อนเด้ ว่าคืนแรกที่ฝันเห็นน่ะ คือฝันว่า อันเพิ่นหาย เพิ่นหายจากอาการป่วย บ่าวหน่องก็เลยเว้าให้สาวแหม่มฟัง ว่าฝันเห็นยายบ่าวหน่องเอิ้นเพิ่นยายเนาะ ฝันเห็นยายว่ายายหาย จากโรคภัยว่าซั่น พอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยบ่ได้คิดหยังหลาย พอบัดนี้มารอบที่สอง ฝันรอบที่สอง ฝันคืนวันศุกร์ครับ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ฝันคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ฝันรอบนี้ เพิ่นไปหาบ่าวหน่องอยู่บ้านครับ ฝันเห็นยายนี่ล่ะ ตอนแรกเพิ่นไปหาบ่าวหน่องอยู่บ้าน เพิ่นมาบอกบ่าวหน่องว่า อัน เฒ่า ยายสิกลับมาอยู่บ้านแล้วเด้เพิ่นว่า ยายสิกลับมาอยู่บ้านแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า คือสิได้กลับมาอยู่บ้านแล้วยาย ยายหายแล้ว บัดนี้ยายก็สิกลับมาอยู่บ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้พอเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวยายกลับบ้านยายก่อนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ตอนที่บ่าวหน่องเห็นเพิ่นเพิ่นใส่เสื้อสีขาว เสื้อสีขาวถักลูกไม้ แล้วก็ผ้าถุงสีแดง แต่งตัวอย่างงาม พอบัดนี้ ตื่นขึ้นมา มันสิเป็นเช้าของวันศุกร์ เอ้ยเช้าของวันเสาร์ บ่าวหน่องฝันแลงวันศุกร์ ตื่นเช้ามาเป็นเช้าวันเสาร์ ปกติบ่าวหน่องจะออกไป ถ่ายคลิป แล้วก็ในวันเสาร์นั้น บ่าวหน่องบ่ไปไสเลย บ่าวหน่องอยู่บ้านเบิดมื้อ บ่ไปไสบ่เดินทางไปไสเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องย้าน ยายเพิ่นเสีย บ่าวหน่องก็รอ รออยู่เบิดมื้อรอตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำรออยู่เบิดมื้อครับรอฟังข่าวว่าฝันบ่าวหน่องย่านฝันบ่าวหน่องมันมันสิเป็นความจริงบ่าวหน่องก็เลยบ่ไปไสเลยตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำพอบัดนี้ฮอดฮอดฮอดประมาณทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งบ่าวหน่องก็เลยโล่งใจว่าเออบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกบ่มีหยังเกิดขึ้นบ่าวหน่องก็เลยสบายใจพอบัดนี้มาสามทุ่มครับสามทุ่มญาติที่เพิ่นเฝ้ายายอยู่ลูกสาวเพิ่นผู้ที่เพิ่นเฝ้ายายอยู่เพิ่นโทรมาบอกว่ายายเสียแล้วบ่าวหน่องนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่าวหน่องนี่ขนลุกเลยก็เลยได้เว้าให้สาวแหม่มฟังว่าฝันเห็นยายว่ายายกลับมาอยู่บ้านแล้วบัดนี้สาวแหม่มก็เลยว่าฝันคือกันฝันว่ายายหายมันก็สิประจวบเหมาะกันโพดต่างคนต่างบ่ได้เว้าสู่กันฟังบ่าวหน่องก็เลยว่าห่วยฝันแนวนี้มันเป็นอีหลีตัวนี้ว่าซั่นบ่าวหน่องก็เลยว่ามันแปลกๆมันแปลกๆนะเพราะว่าที่บ่าวหน่องฝันได้แบบนี้คือมันจะเป็นความจริงทุกอย่างครับแม้แต่กระทั่งพ่อบ่าวหน่องเสียแม่บ่าวหน่องเสียบ่าวหน่องก็ฮู้ว่าเพิ่นสิเสียแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเวลาว่าสิเสียมื้อใดบ่าวหน่องก็เลยบ่อยากคิดบ่าวหน่องเลยบ่อยากคิดกับยายว่ายายจะเสียหรือว่าจะเสียมื้อใดนี่เพิ่นก็จะเผาวันพุธนี่ครับเพิ่นก็จะเผาวันพุธนี่ล่ะบ่าวหน่องก็จักสิว่าจั่งใดยายอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็บ้านเพิ่นมาหาบ่าวหน่องก่อนเนาะบ้านเลขที่บ่าวหน่องก็เก้าสิบสามบ้านเลขที่ยายสามสิบหกก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้ออันนี้บ่าวหน่องเว้านี่คือบ่ได้ว่าให้เว้าแล้วอาจจะไปซื้อเลขหรือบ่ไปซื้ออันนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้แต่บ่าวหน่องเว้าให้ฟังปกติบ่าวหน่องสิบ่อยากเว้าให้ผู้ใดฟังดอกครับเพราะว่าผู้เขาบ่เชื่อมันก็สิบ่เชื่อมันก็สิว่าเฮาจังซั่นจังซี้แต่ถ้าผู้เขาเชื่อถ้าผู้เขาฮู้ว่าบ่าวหน่องเป็นคนแบบใดฝันเป็นแบบใดนี่เขาก็จะเชื่อและเขาก็จะว่ามันเป็นความจริงแต่ว่าบ่าวหน่องก็พยายามบ่อยากจะบอกให้ผู้ใดฟังนี่บ่าวหน่องคิดแล้วคิดอีกเด้เห็นบ่ที่ว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังตั้งแต่พุ่นบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยติดเรื่องงานซอยงานซอยหยังเพิ่นอยู่ก็เลยบ่ทันได้เอามาเว้ามื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเว้าสู่ฟังก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งก็เพื่อยายเพิ่นมาให้โชคเนาะครับเนาะบ้านเลขที่บ่าวหน่องเก้าสิบสามบ้านเลขที่ยายสามสิบหกเลขฝาโลงยาย สี่แปดสี่ อายุยาย เจ็ดสิบห้า ปี อ่ะเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เพื่อยายเพิ่นว่าให้โชคครับบ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง เพิ่นจะเผาวันพุธนี่ครับ เผาวันพุธนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เลยจะเฝ้าอัดคลิปแล้วก็มาเว้าสู่ฟังแล้วบ่าวหน่องก็จะได้ไปเฮ็ดงานซอยเพิ่นแต่จังใดบ่แน่ครับงวดนี้ยายอาจจะมาให้โชคก็ได้หรือเลขสิบ่เข้าก็ได้ อันนี้ก็บอกบ่ได้คือกัน บอกบ่ได้บอกบ่บ่บอกบ่ได้หมายถึงว่าบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิมาหรือบ่มาแต่ว่าบ่าวหน่องเอามาเว้าสู่ฟัง อันนี้ซ้ำว่าเอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่ออันนี้ก็ห้ามกันบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง <laughs> มันเป็นเรื่องจริง แต่ว่าบ่าวหน่องก็แปลกคือ ถ้าบ่าวหน่องจะฝันเห็นแบบนี้ได้ก็เฉพาะคนที่มีความผูกพันกับบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็คิดว่ายายอาจจะมีความผูกพันกับบ่าวหน่องบ่าวหน่องคิดเด้จังให้บ่าวหน่องฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นสองรอบอะฝันเห็นต้องสองรอบแล้วก็มาคืนวันศุกร์น่ะสาวแหม่มก็ฝันเห็นคือกันนี่แหละครับมันแปลกตรงที่ว่าสาวแหม่มก็ฝันเห็นยายเราคือกัน มันมาชนกัน แต่ว่าเราสาวแหม่มฝันว่ายายหาย แต่ว่าบ่าวหน่องฝันเห็นว่ายายมาบอกว่ายายจะกลับมาอยู่บ้านแล้วยายหายแล้วยายจะกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่อีหลีครับกลับมาอยู่ยาวเลยบัดนี้ฮะจังใดก็ลองเสี่ยงเบิ่งฟังไว้ฟังหูไว้หูแล้วก็จังมาพิจารณาเอาว่ามักหรือบ่มักตัวเลขที่บ่าวหน่องเอาให้นะครับเนาะเลขฝาโลงเพิ่นสี่แปดสี่อายุยายเจ็ดสิบห้าปีบ้านเลขที่บ่าวหน่องเพิ่นมาหาบ่าวหน่องก่อนอยู่บ้านเลขที่บ้านเก้าสิบสามเลขที่บ้านยายสามสิบหกอย่างใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกเมษสิบหกพฤษภาหกเจ็ดเดี๋ยวจับเงินหมื่นเดี๋ยวจับเงินแสนเดี๋ยวจับเงินล้านไปนำกันสุผู้สุคนเดี๋ยวบ่าวหน่องแล้วงานศพบ่าวหน่องก็จะคงจะได้เดินทางหาตัวเลขคือเก่าอย่างใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีโชคไปด้วยกันสวัสดีครับ